สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีวัสุขูสุคนนเนาะมันเอกมาอยู่กับช่องบาหน่อยชาแนลคือเก่าพี่น้องมันเอกมาครับเท่าตุ้ยเท่าจอยคือเก่าเนาะสบายดีเท่าตุ้ยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอาดังๆว่าดังๆเรื่องสบายดีเบอ่์สองมือจะได้สบายดีอันนี้เนาอเอออันนี้เท่าถ้ายังบอกเสียงเท่าจอย

วันที่วันที่เรเจียนเราซาเปแน่บอกไอบอกจะดอเวลาเขาก็เจดีเอาดีลูกกันมาดีดีกุยไดซาสองวันมื่นวันยังมื่นเนี่ยันีทันทีเขาเสียดยังมื่นเนี่ยเอาบอกอเจ t ีพ่อแม่พี่น้องไหมเขาเสียดยัง,งเร็วไปไปสีกะปุนไม่เห็นยังเป็นยังคือกินมียังมียังคือคือว่กิน เธาจอยมามาฟังเลยเร็วเ้าจอยมื่นวันหยังมื่นนี่ฮะมื่นวันเกิดหรือวันหยังมันเกิดมันเกิดไพ่มื่นนี่มันเกิดเฮาเฮาแะไะไพ่เฮาแต่ละคนเฮาแต่ละคนจอไปเธาจอยวันเกิดไพ่เออเอวันเกิดเธาจอยกับเธอตุ้ยวะอันนี้วันเกิดเธาตุ้ยวะมื่นนี่มันเกิดเฮากันน้วเมนบอวันเกิด ไม่ห <OR AT> <stand saint> ้องกินข้าวจะทายข้าวมาสิ้อยอ่ะหาชิปก้อนมาสิหายคลิปก้อนบอกพี่น้องซีเพิ่์นมาสิเร็วซีเพิ่นอืมเมื่อวันมันเกิดถ้าดูการถ่ายจอยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเได้จัดขึ้นกะวันที่18หรือว่าวันที่28เนาะพี่น้องประมาณบางพกโมงแรกเลยว่าหาทุนหนึ่งเพราะเห็ดกินเห็ดอย่างเนาะพี่น้องเนาะมื่อวันเดียวบ่นหน่อยซีเอ็ดชิปแง่แง่เลยพี่น้องค่ะบรรยากาศก่า เขีบแบบอันนี้พี่น้องวันเกิดเพื่อนสองคนนะพี่น้องเนาะแกลนบ่เอาเค้กบ่ได้ย่างเค้กนะคะได้ย่างเค้กเอาคนหายมานี่ยเค้กขอบคุณเป็นแม่ขอบคุณละลายเลยวัน,วนสีขายเค้กวันสีขอบใจนขอบใจขอบใจจอยบอเนี่ย ขอบคุณขอบใจเลยนะเด้อที่ให้เค้กตอนเด้อดเราเจอเราเจอบากยังมาจากเขาได้พี่น้องโลกคนใหม่พี่น้องมคนนี้ดีๆไว้แม่บอกห้เค้กไปไหนเค้กเขาต้อชื่อเค้กแม่มีเค้กอย่างเดียวนะบอก เค้กไล้ซอเค้กซื้อเค้กพี่น้องเลยซื้อเค้กกันใหญ่เยอะน้อยเพียงเนาะพอมันจะมีเด็กน้อยมานำมาเพียงเนาะมือกันวันเกิดพวกเพื่อนพี่น้องแหม่อย่าหยอกกันที่แหละดีใจบอวันเกิดแมนบอว์แมนเน้นึ้นมาดีๆขึ้นมาดีๆกันไหมพี่น้องมาเล่นดีๆไว้สองคนเร็วๆไงพี่น้องจอมคือกันมาเห็นหนาคือกันเบิ่งจอมเบิ่งจอมเหมือนพี่น้องสองคน ชื่อกันฮะครับไม่ได้ไปตัดผมนะมือเออมือตัดอยู่บ่ผมนะยิงเข่าอีกบ้างเขี่วงามยิงเขี่วงามเด้อเขี่วไปใช่ฮะเขี่วหายไปใช่ไหมพี่น้องกำลังไปเขี่วหายไปเรื่อยๆเขี่วตัวติดก็จะจอยหายไปใช่ เลี้ยวกระอข้างล่างในเขียวนะเลี้ยกระชอาะข้างหลังในเขียวนะเลี้ยนกระชอาข้างลลางนะเขียวตัวนะมันคือคู่แฝดพวน้องไงคู่ค่แฝพี่น้องคู่คู่คู่แม่กู่ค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 มันก็ออ่คู่่นู่ค่ค่คู่คู่ค่ค่หน้าตาคอกันเอาตุ้ยนี่่่่่่่่งว้่่่ดูหน้าไใหญ่กว่่จอย สังเกตบังน้องอยู่ดีๆเนี่ยมันถือหัวไอ้นั่งอยู่ดีไหมถือหัวไอ้ดื้อได้เนี่ยไหวเค้กได้เนี่ยเนี่ยพี่น้องหนาววันนี่ก็ยังไงอีกว่วเนาะสื่อตะตุยเนาะตะตุยก็จะย่อยหนาวมันก็สีต่างกันพี่น้องยืนบ้างยืนให้พี่น้องเห็นไหปเห็นว่าเนาะพี่น้องหนาวก็สีต่างกันอหนาววันนอยดำาเนี่ยพี่น้องมาลาพี่น้องหัวเร็วเร็ว มื <t <t ่นวันเกิดบอกพี่น้องเด้อะวันเกิดมื่นถ่าชมคลิปเนาะพี่น้องวันเกิดถ้าุยก็ท้าจอยเนาะพี่น้องเนาะวันไหนก็ดีถ่ายบรรยากาศเงีเลยเนาะพี่น้องเนาะอะไรพี่น้องสหรับคลิปนี้เนาะวันไหนก็สิมาบอกวันเกิดทุกคนสองคนเนาะพี่น้องเนาะสหรับคลิปนี้วันไหนก็สิขอจบลมเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดจะจะไข่กดกระดิ่งแจ้งเตือนคือเก่าเนาะพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปของวันไหนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะติดตามจนฮอดวันไหนลงไทยหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาลาพี่น้องันไว้ขอสวัสดีเด้อ ปาก์คิตามไม่เด e Un ้อช่องเบาหน่อยกับเบาอ้วนบาจอยปาั์คิตาห้าสองคนเลยตลอดไปเด้อตลอดไปเด้อขอกราบสวัสดีและสบายดีสบายดีเด้อบายบาย